แค่หยดเอา
หาวิหาวิพ่อ
เมื่อวานได้เล่นหกเพียงครับแต่ว่าหน้าฐานหลุดย้อนหยังผมบ่รู้คือกันเมื่อวาน
ไปไหน ด่วนนะ
ก็สถานการณ์ สถานการณ์ เว้ย ว่ามัน ถ้าเล่นนั่นขั้นจดเอาสุคนนั่นได้เล่นประมาณสามล้านครับเมื่อวานเนี่ย ราคาหาเพียงสี่เพียง เนื่องจากว่าเสี้ยนถอยมันหลายกว่าเสี้ยนบั้งไฟนะเมื่อวานเนี่ย <coughs> มื้อนี้ราคาเก่าครับสู่ราคาเจ้านั่นแหละครับ หกเพียงครับคาดว่า แต่ว่าหาเพียงกับสี่เพียงรับอีกอยู่แพ้ละ บ่หลายครับเล่นอีกแพ้ละห้าแสน ราคาสร้างตีอยู่ประมาณสามหมื่นครับ
เจ้าว่าอย่างเป็น
บิดขาไม่เองหน่อยบ่ มันมันติ่งเลย
มันจะไม่จริง
เอา ยกจังหน่อย เอาเอา ได้บ่
บ่จริงแล้ว
เป็นไงเลยบ้างนี่ ดูที่เลข
บ้างอยู่
อืม
อ่า
ห้าร้อย ห้าร้อยครับลายเติบ
มันจะสร้างประวัติศาสตร์
มัน
ประวัติศาสตร์
เมื่อวานกินหาวีมื้อนี้กินหาซีวีหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้กินหาซีวีเนาะ หัวใจใหญ่ก็ตับ แปดสิบยี่สิบห้าบ่ไรเฮาวันนี่ไปไล่เก้าสิบห้ายี่สิบห้าเลย
ลองบอดี
ใจแห้ง
ของแท้บอดี
ของแท้แล้ว
ตีน้องละ
เอาไปวอร์มเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คำถอยถอยถอยจะได้คนที่สู้เขาหันเอาบอก
แปดสิบยี่สิบห้าไหม
เอาเลยเลย
เซียนส้น ข้างกันอีสานตอนบนเพิ่นว่าแปดสิบยี่สิบห้าว่าซั่นเด้รับอยู่สามแสนว่าซั่นเด้บ่สู้ ที่สู้เก้าสิบห้ายี่สิบห้า
ไอ้นายทานเนี่ยบ่มีเว้ย อุ้ยตายแล้ว
มื้อนี้ก็สิสามร้อย หกสิบฮอดสี่ร้อยนี่แหละครับราคา
ทางมาว่าแปดสิบห้าแปดสิบห้าแปดไอ้แปดสิบห้าไอ้ ยี่สิบตัวบ่ เก็บตันมากัน เป็นอาทานเจอของแข็งมัน
เป็นโกงๆอยู่แม่นอยู่
มันเป็นหินทรายจังไหนเลย
เห็นบ่ปีไก่ เห็นบ่พัดลมเขาเฮ็ดให้มันบิดไว้ได้ใบมัน
ผมมาสิล่องมึงอยู่ได้ฟังไฟหมื่นเสียวหางมันไปทางหนึ่งมัดมัดหนวด มัดหนวดกุ้งมันไปอีกข้างหนึ่ง
แต่ว่าผู้ชายแท้ผู้ชายแท้กับผู้ชายแท้
มัดเชียงเชียง มันสิหมุนเลี้ยวขึ้นบ่
ผู้ชายแท้จะว่าว่าไง ผู้ชายแท้เจ้าไหม ลักษณะผู้ชายแท้เจ้าไหม
เพิ่นใหญ่คิ้วนิดหน่อยครับอันที่แรกพากันรอน้ำไว้แล้ว
ผู้ชายแท้
ว่าสิฮอดคิวผู้ประกาศว่า ต่อของไอ้เป่า บัดที่นี่ก็เลยไล่น้ำไว้ บัดนี้เพิ่นข้ามอีกสองบั้งพุ่นนะครับมันเลยเป็น
วัดศูนย์วัด
ไล่น้ำไว้โดนครับถ่ายมันเลยถ่ายมันตายเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวใจชนจังหนักเลย ท่านอาศัยจะกอดเส้นยังขนาดนั้น
แต่มื้อนี้น่าจะได้จุดได้เว้นอยู่ครับ
เออว่าจอดเกรัดว่าเนี่ย
คิดว่า น่าสิประมาณ ก็สิต่อยเป่าเว้นคิวหนึงคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ เพราะมื้อนี้บ่น่าจะสลับครับมื้อนี้
เออรักดี
มันคิวมันสับกันครับมื้อวานนี่
ใจไม่ชัด
ไล่น้ำไว้สองรอบคันไม่ได้จูดตั้งแต่ตอนไล่นี่ก็บ่น่าสิมีปัญหาครับเพราะว่าลำตัวมันถอดงามแล้วแต่ถ่ายมันจืด ก็หยอดกาวแล้วหยอดกาวไหม อันนั้นผมบ่รู้นะครับสิ่งข้างนอกนะ อันนอกเหนือจากอยู่นี่ก็
ย่ามันล่ามตัวไม่หยอดสีตัวเพิ่นหยอดหรอ
หยอด
ขนาดคนที่ผู้เซียนอย่างบ่อยู่เด้อน่ะทำนี่เซียนอย่างอยู่
ห่วย เฮาบ่ได้มีคลิปหลุดคลิปหยังติ สาวฟังซ้าย
ตัวก็บอกไป
ลำตัวก็นี่แหละครับเห็นเห็นอยู่นี่ล่ะบ่มีปิดครับมื้อนี้ บ่ปิดจักมื้อครับ นี่ ไฟกับคู่ตรงเราดับมื้อนี้ ไปไสนี่ เอาเอา เอาไปใส่ อ๋อ
ใส่หลังจริงไปเลย
ก็บ่ว่างเลยเนาะเศร้ามือดาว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 อยู่
ไปรู้นะหมดเลย
ไปบอกเลยยุคขัดตั้งไงขัดตั้ง
ผมมันเป็นยัง
มัน มันตัด ตัดอันแนวคนมั้ง
เอาไหม มีดูเลย
เป้าหมายคือเลขห้าร้อยวันนี้ เมื่อนี้ก็สิมีอยู่ ของอาจารย์มีอยู่สองบังครับเมื่อนี้ อาจารย์บ้านหนึ่งกับของไอ้เป่าบางหนึ่งครับ
แต่อาจารย์อมเนี่ย อาเทีย
ปีศาจสุรา บวกบิ๊กต้ง
คนดี
คนดีโอ้ดีว่าสัน
กูตรงเล่าดับ
ไม่กับพี่
แท่นหน่อยแท่นหน่อยวันนี้จากมือต่อเลยวัน
โอ้
นอนเฝ้านอนเฝ้าอยู่บอกว่าเสี่ยวเปียมาซองมังไฟก็ยังหมดยังมาจมให้เขาว่าไปซองเห็นอย่างนี้เมื่อวานอยู่เลย
นี่นี่นี่ที่ไปหาลามเว้ย
เออนี่ไปหาหลังไฟยังไง
หยาดอู้ดิ
กูตรงคืออยู่หม้อละเนี่ยนอน ย่านยางล้ม
โอ้นี่น่ะดีโว้
ยัดเกี่ยวกัน
ไม่ใช่ไปนั่ง หันหัวไม่ดอกไม่ได้มีน้ำกัน
ออกไปสุดหางเครื่องแม่มา
โอ้
ไม่ได้ ต้องไปจับได้โห ตัวผู้ตากแดดเนาะ
โอ้มีจับไป
โอ้ยอย่าตนาดำมีผู้เบา
ปลามัน ดงปลามัน
เมื่อวานนี่โฮมโฮมแต่ว่าหมองโฮมให้รถจอดเมื่อวานให้คนไปอยู่ตากแดดเมื่อวานนี่ บ่เพิ่น โอ้บ่มีบ่มีผู้บ่ได้อัน ออก นั่นแหละครับไปทั้งสองสนามครับเพิ่นไปสองสนามสนามละบังครับ ครับ จักโลนะฮะ ฮัลโหลครับ ซ้ำเมื่อวาน ซ้ำกันบ่
ขนาดหาโลซีหรอมั้ง เดี๋ยวไปนะ
แท่นน้อยแท่นน้อยอย่าติดของใหญ่จนลืมพอเด้อว่าซั่นพ่อว่า
โอ้ยโม่แล้วบ่ให้ลูกฝากน้ำหมู่บ้าน
ว่าสิฝากบังละร้อยร้อยหนึ่งก็บ่ให้ฝากแม่นร้อยหนึ่งก็ได้
ผมฝากหมู่บ้านสองพันผมบ่ทันได้โอนเงินมาให้ผมอยู่นี่
ตรวจได้รู้ตรวจตรวจตรวจ
เดี๋ยวนี้มั้ง
แต่แค่
ไม่เคยกินแล้ว
แค่ก็ฟองเอา
เอาไฟเป็นสีใส
แค่ฟองเดียว สองคนสบายปู เดี๋ยวเราสีล่าว่าได้สบายแล้ว มีเล่าได้บนลื่นเลย
หมด
หวายแล้ว
บัง
ใส่ยามไปแล้วไปเอาขวดมือไปแช่ตู้เย็นขวดไป
เป็นทัว
เอากระป๋องเอากัน
คนมานั่ง คนมานั่ง บิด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 มา
ขวดมือไปแช่ตู้เย็นแล้วขวดเอ็มได้ยามไปคือโ
พอพอพอ
คุณบัวแล้วก็หลุมเป็นคือกัน
ต่อไปสีชื่อเราอยู่ต่อไปสีชื่อสิ ยิ้วกินนะก็ว่า
กาแฟเราเราเติมแก๊สด้วย
เออเดี๋ยว โอ้ยไร ไร
แท่น แท่นพ่อว่ามื้อนี้เล่นเลยที่เด็ดที่เด็ดว่าซั่น พ่อหัวสีหยัง
หัวสีเขียวครับ
<coughs> หัวสีเขียวบ่แท่นหน่อยว่า
สีเขียวก็จ้างไว้ลูกก็พอ
โอ้วายอยู่เลย สร้างสร้างที่เนี่ยสิบสองครับ
ซึ่งบ่อยากคนเดียวเขามี
ดาบนี่โอ้ยกัน
ไปไป
เอาบอกไม่ชูชูเราเสียงกันผมมีเงิน
บ่มี
ผมมีหน่อย
ไปเรา
ไอ้ไก่น่ะสิไปน้ำผมนี่แหละครับ ก็ให้เพิ่นไปพันผ่าซอยมัน
พี่น้องที่บ่ฮู้จักว่าผู้ใดเป็นกบปลาไผ่กะเบิ่งไว้ครับ
เนี่ยครับมื้อมันนั่น
นี่แหละครับกบปลาไผ่ตัวจริงเสียงจริงครับเพิ่งออกจากป่าได้สองปี
มื้อมันเจ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจงานแหม่เกี่ยวแม่นแลนไหมครับ กำลังสิแลนลงให้แน่ครับแค่อยู่เพิ่นมาเพิ่นมาตรวจซื่อ
กบปลาไผ่ตกใจครับ
ไปซักผ้าเนาะอยู่เรียนลงน้ำเนาะ
ๆให้ไปให้ไปซักผ้าเกี่ยวแม่นแลนลงน้ำครับเป็นตำรวจเพิ่นยางแม่เจ้าหน้าที่เพิ่นยางแม่ตรวจว่า แม่กับแม่หลายโพดว่าซั่น
ผู้ใดมีหมอแซงดีๆร้าน สวยๆบอกกบปลาไผ่นี่นะครับ
ขอพิกัดอันร้านไฟวิบวับในเนื้อมื้อแลงเพิ่นต้องการแห้งครับมื้อคืนนี่บ่มีผู้ใดพาไปครับ
เนี่ยอยู่เมื่อคืนนี่ ว่าเป็นร้านอาหาร ที่แท้มันศาลพระภูมิดิ
อืม
ไปวีบับวีบับ
กองเชียร์ทางพี่โอ้ยได้ครับเดี๋ยวกำลังสั่งอยู่ครับเสี่ยเดี๋ยวเอาไปฝากครับเดี๋ยวเอาไปฝาก
สามร้อยสี่ร้อยสี่ห้าร้อยคนตะพวงไล่เต็ม
โอ้ไอ้มีเดี๋ยววะ
มาหลายต้องแข่งก่อย
อย่าลืมเดี๋ยวเอาไปไว้ในห้องน้ำไม่ได้เหมือนกัน มีบุรักไปไว้ในกระเป๋า
ราคาอยู่ว่าคุณพ่อ
มัดเทิงเราก็ทักไทย